ความยึดมั่นคือความหลง ไปด้วยโมหะมันจึงไปยึดมั่น พอยึดมั่นแล้วมันจะทำผิด ถ้าไม่ยึดมั่นแล้วจิตใจมันปกติมันเป็นไปด้วยสติปัญญา มันไม่ทำผิด ไอ้ที่เรียกว่ามารมันก็เป็นมารไปไม่ได้ เราอย่าไปรับเอามาในฐานะที่เป็นมาร มันเป็นสิ่งธรรมดาสามัญเรียกว่าธรรมชาติธรรมดาอยู่ด้วยกันทั้งนั้น อย่าไปรับเอามาในฐานะที่ว่ามันเป็นมารถ้าเรารู้จักต้อนรับแล้วก็จะสามารถทำให้มารกลายเป็นพระอย่างที่ว่ามาแล้วข้างต้น เราอาจจะเปลี่ยนมารให้เป็นพระได้จริงๆเราจะทำให้มารกลายเป็นของขวัญ ของ พระได้จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือคำด่า คำที่เขาด่าเรา เมื่อเราไม่ยึดมั่นเรารับมาโดยวิธี ที่ไม่ยึดมั่นโดยวิธีที่ถูกต้องมันก็กลายเป็นของดีไป อาตมานี่แหละจะยืนยันว่าได้ดีอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะถูกด่า คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ แต่ว่าอาตมากำลังบอกว่าดีอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะถูกด่า ยิ่งถูกด่าก็ยิ่งถือว่าเขาเอาของขวัญมาให้ ที่สามารถเปลี่ยนให้ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ไปได้ คือว่าเปลี่ยนมารให้เป็นพระได้ นั้นยิ่งถูกด่าก็ยิ่งดีใจ ใครจะด่าสักเท่าไรมันก็ไม่เคยชั่วตามที่เขาด่า นี่จริงหรือไม่จริงก็ลองคิดดู เข้ามาว่าเราเลวชั่วอย่างนั้นอย่างนี้สักเท่าไร ก็ไม่เห็นว่าเรามันเลวหรือชั่วไปเหมือนกับที่เขาด่า เขาก็ว่าไปเรื่อยๆ ถ้ามีใครมันดีเกิดดีอะไรขึ้นมาก็ต้องมีคนอิจฉาริษยานี่เป็นธรรมดาอย่าไปโกรธเขาเลย เพราะเรื่องของคนธรรมดามันเป็นอย่างนั้นถ้ามันมีใครดีขึ้นมาคนต้องอิจฉาริษยา นั่นอย่าไปโกรธเขาเลย ให้เขาด่ากันให้ขโมงโจงเฉงไปเถิด เขาเหนื่อยปากเขาเขาก็หุบปากเอง ถ้าเขาไม่หุบปากเองเขาก็ตายเอง ให้เขาด่าไปก็แล้วกันมันไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องไปโกรธเขา งั้นเราก็ให้เขาด่าฟรีด่าไปเถอะด่าฟรีได้ เนี่ยมาว่า ได้ดีเพราะถูกด่า ให้คำถูกด่ากลายเป็น สิ่งที่นำมาซึ่งประโยชน์ ตอนนี้เขียนเป็นคำกลอนไว้ว่าได้ดีเพราะถูกด่า ฉันมีดีเพราะถูกด่า หน้าหัวไหม ยิ่งดีใจ เพราะถูกด่า ดูหน้าหัว ใครจะด่าสักเท่าไร ไม่เคยกลัว เรื่องจะชั่ว อย่างเขาด่า นั่นอย่าเกรง ใครมีดี คนก็คิด ริษยา หาแง่ด่า กันขโมง ล้วนโฉงเฉง เมื่อยปากข้าว ปากก็มุบ หุบปากเอง ยิ่งคลื่นเครง คือฉันท้า ให้ด่าฟรี ฉันเป็นคนได้ดีเพราะคำด่า กลายเป็นคำนำมาซึ่งศักดิ์ศรี ด่าเท่าไร ก็เห็นไม่จริงสักที เลยได้ดีเพราะถูกด่า หน้าหัวครัน นี่คือ การที่เปลี่ยนมาร ให้เป็นพระ เปลี่ยนของขวัญ ของมาร ให้กลายเป็น ของขวัญ ของพระ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นมารจริง มารจังอะไรที่ไหน เมื่อมันเป็นเรื่องของอวิชชา แล้วมันก็ต้องออกมาในรูปของมาร พอเป็นเรื่องของวิชา มันก็เป็นเรื่องของพระ ในความรู้มันมีอยู่เป็นพื้นฐาน เหมือนกับเวลา สิ่งที่เรียกว่าเวลานั่นคือมันสิ่งที่เปลี่ยนไปผ่านไป เป็นเครื่องกำหนดของสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเรียกว่าเวลานี่เวลามันเป็นเวลาเดียวเท่านั้น ถ้าเวลานั้นมันมืด ก็เรียกว่ากลางคืนถ้าเวลานั้นมันสว่างก็เรียกว่ากลางวัน มันไม่ต่างกันกลางวันก็ตามกลางคืนก็ตามมันเป็นสักว่าเวลา เดี๋ยวนี้เรามารู้จักทำให้มันเป็นแต่เพียงสักว่าเวลา อย่าไปยึดถือเป็นกลางวันหรือกลางคืนแล้วมันจะลำบาก อย่าให้มีปัญหาเรื่องกลางวันหรือกลางคืน อย่างนี้ก็เรียกว่า ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของอวิชชา ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของเวลา เราจะเป็นคนที่เวลา ข่มเหงไม่ได้ คือฉันจะไม่มีคำว่าเสียเวลาหรือไม่จะไม่มีคำว่าเวลาไม่พอ หรือเวลาหมดแล้วหรืออย่างนี้จะไม่มี ในที่นี้ต้องการจะชี้เห็นว่า ผู้ที่สร้างมารขึ้นมานั่นก็คืออวิชชา เมื่อตะกี้บอกว่าตัณหา เป็นเหตุให้เกิดมาร หรือตัณหา เป็นผู้สร้างมาร เดี๋ยวนี้จะบอกให้ลึกลงไปกว่านั้น คือ ภายใต้ตัณหานั่นมันมีอวิชชา อวิชชาทำให้เกิดตัณหาและตัณหามันเกิดสร้างมาร เดี๋ยวนี้เรามองกันลึก ลงไปถึงในชั้นล่างของมันเลยว่า อวิชชาเป็นผู้สร้างมาร ไม่มีอวิชชาและไม่มีมาร ความรู้สึกว่ามารเกิดขึ้นมาเพราะความโง่ของอำนาจอวิชชา เห็นสิ่งที่เป็นธรรมดาสามัญนี่ว่าเป็นมาร ธรรมดาสิ่งนี้มันต้องมีทำไมเราจะต้องมาเห็นว่าเป็นมาร มันจะเดินมาที่นี่ฝนมันตกแล้วทำไมจะต้องมองเห็นว่าฝนนี่มันเป็นมาร มันไม่ได้เป็นมารหรือเป็นอะไรมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น เมื่อเอาอวิชชาเข้าไปยึดไปจับเสียตะพืชแล้วมันก็เกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมา แล้วเกิดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาก็คือสิ่งที่เรียกว่ามารนั่นเอง ท่านเราอย่าไปสนใจ ที่จะไปยึดมั่นถือมั่นนั่นนี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นตัวเราอย่างนั้นอย่างนี้แล้วกิเลสมันต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อไม่ได้ตาม ต้องการของกิเลสแล้วก็เกิดมาร ทั้งให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนโดยไม่ต้องมีความยึดมั่นถือมั่น มีปัญญา เป็นข้อแรกแล้วรู้ว่าจะต้องทำอะไรก็ทำจะต้องทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นแล้วก็ทำไป โดยไม่ต้องร้อนอกร้อนใจว่ามันจะไม่ทันแก่เวลาหรือมันจะไม่ได้อย่างใจหรือมันมีอะไรเข้ามาแทรกแซงเป็นอุปสรรค วินาศหมด ฉิบหายหมดอย่างนี้ไม่ต้องมี ถ้ามีเป็นคนโง่ คนโง่คือคนทำคนสร้างมารขึ้นมาสำหรับ ทำลายตัวเองสำหรับ ทรมานตัวเองให้มันเป็นทุกข์เลิกสร้างมารแล้วก็ทำหน้าที่ของตน เกิดมาทั้งทีต้องทำหน้าที่ของตน อย่าให้อะไรอะไรมันหัวเราะเยาะได้ เกิดเป็นคนทั้งทีอย่าให้สัตว์เดรัจฉานมันหัวเราะได้ เพราะ ไม่สามารถ ที่จะผ่านสิ่งต่างๆไปได้โดยไม่ต้องมี ความ รู้สึกว่าเป็นทุกข์ทรมานหรือเป็นอุปสรรคหรือเป็นพยามารขึ้นมา วันนั้นมันเกิดอารมณ์ เกี่ยวกับอวิชชา สร้างสิ่งต่างๆนี่ขึ้นมาแล้วก็เลยเขียนเป็นคำกลอนไว้ว่า มันมีเนื้อความ เห็นชัดอยู่ในคำกลอนนี้ว่า เกิดเป็นแมวทำไมนี่ ขี้เกียจหา หรือขี้เกียจหาหนู เกิดเป็นหมาทำไมนี่ ขี้เกียจหอน เกิดเป็นหมูทำไมนี่ ขี้เกียจนอน เกิดเป็นหนอนทำไมนี่ขี้เกียจคลาน เกิดเป็นงูทำไมนี่ไม่มีเลื่อย เกิดเป็นเลื่อยทำไมนี่ไม่มีขวาน เกิดเป็นขุนทำไมนี่ ไม่ขี่คาน เกิดเป็นห่านทำไมนี่ไม่มีห้อง เกิดเป็นพระทำไมนี่ดีแต่ขอ เกิดเป็นหมอทำไมนี่ดีแต่ท้อง เกิดเป็นครูทำไมนี่ดีแต่ท่อง เกิดเป็นอ๋องทำไมนี่ดีแต่เออ เนี่ยเมื่อเขาไม่ทำตามหน้าที่ มันก็เกิดเป็นอุปสรรค เป็นมาร เป็นความเสื่อมเสียขึ้นมา ทุกๆประการ โดยไม่ต้องยกเว้น นี่แหละเรื่องของอวิชชา มันสร้างมารขึ้นมา ว่าเกิดเป็นแมวแล้วมันก็หาหนูไม่เป็นเกิดเป็นหมาแล้วมันยังหอนไม่เป็น เกิดเป็นหมูแล้วมันยังนอนไม่เป็นเกิดเป็นหนอนแล้วมันยังคลานไม่เป็น อะไรอีกหลายอย่างอย่างที่ว่ามาแล้ว นี่เป็นเรื่องของอวิชชา ระวังให้ดีอย่าให้มันเป็นเรื่องของอวิชชา ถ้าเป็นเรื่องของอวิชชา แล้วมันก็ เป็นมาร เป็นเครื่องทำลายขึ้นมาทันที คือจะมีคนผู้อยากผู้หวัง แล้วก็จะไม่ได้ตามอยากตามหวังแล้วก็จะรู้สึกว่าเป็นมารแล้วก็ทนทรมาน นี่คืออวิชชา